ปีมะเมียครับการงานการเงินต้องบอกว่าในโชคลาภอาจจะยังไม่ดีนักนะครับมีการจ่ายมีการเดินทางอะไรที่มากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำแก้เคล็ดในการลงทุนครับแนะนำให้ลงทุนอาจจะไม่ต้องเยอะมากครับลงทุนเล็กๆน้อยๆได้นะครับในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามีการชอบอยากทำอะไรมากขึ้นอีกเยอะเลยครับจะให้คุณตั้งสติให้ดีคิดให้ดีครับเบาๆครับ รับรองว่ามีโอกาสเสียมากกว่าได้ครับส่วนเรื่องของความรักต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเร่าร้อนเป็นพิเศษนะครับมีความรักมากเป็นพิเศษนะครับเสียเงินเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับความรักนะครับถ้าคุณมีกิเลสเยอะรับรองว่าในเดือนนี้คุณจะใช้เต็มที่กับความรักนะครับฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆเบาๆลงบ้างครับส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีครับ นะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับผมจะแนะนำนิดนึงครับให้ลองตรวจนะครับเกี่ยวกับโรคโลหิตจางนะครับก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับโรคเลือดนะครับให้ระวังเอาไว้นะครับการเสริมดวงครับผมขอให้เสริมดวงโดยพระเจ้าตากแล้วกันนะครับในการฝ่าฟันทำธุรกิจเรื่องของสุขภาพต่างๆนานาครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ